มีคำถามหนึ่งนะคะ ถามว่าเวลาที่มีต้อเนื้อเข้าตาดำเนี่ย อันตรายไหมและจะต้องทำอย่างไร วันนี้หมอมาตอบคำถามนั้นค่ะ ปกติแล้วนะคะ ตาที่ไม่มีต้อเนื้ออันเนี้ยก็คือไม่มีต้อเนื้อ เราก็จะเห็นตาดำ อันนี้ตาดำ นี่นะคะ แล้วก็ตาขาว แต่จริงๆแล้วนะคะ ในตาดำที่คนเราชอบเรียกเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่ารูม่านตา รูม่านตา ทีนี้การที่ต้อเนื้อเนี่ยจะเข้าตาดำนั้นนะคะ เราจะต้องใช้ขนาดของต้อเนื้อเป็นเกณฑ์นะคะ ว่าอันตรายหรือเปล่า ซึ่งปกติแล้วอะค่ะ ตัวขนาดเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 เกรดด้วยกันนะคะ เกรดที่ 1 เกรดที่ 2 แล้วก็เกรดที่ 3 ตาดำนี้คือตาดำเท่ากับกระจกตานะคะ เราจะดูการคืบคลานเข้าไปของต้อเนื้ออย่างนี้นะคะ ว่ามันเนี่ยคืบคลานเข้าไปที่กระจกตามากแค่ไหน ทั้งหมด 3 รูปนี้นะ ถ้าเป็นเกรด 1 ขั้นที่ 1 เนี่ย ต้อเนื้อจะเข้าไปไม่ถึง 2 มิลลิเมตร แบบในรูปนี้เลยนะ ดังนั้นคำถามที่ว่าต้อเนื้อเข้าตาดำจะเป็นอันตรายไหม จะต้องดูขนาดของมันว่ามันเข้าเท่าไหร่ ถ้าเป็นเกรดที่ 2 คือ 2 ถึง 4 มิลลิเมตร แบบรูปที่ 2 เห็นไหมคะว่ามันประมาณ 2-4 มิลลิเมตร และแบบรูปที่ 3 นะ ก็คือเข้ามากกว่า 4 มิลลิเมตร ก็จะเป็นเกรดที่ 3 ซึ่งอาจจะมีผลต่อความโค้งของกระจกตาหรือบังการมองเห็น และถ้ามันเข้ารูม่านตาแน่นอนว่าต้องบังการมองเห็นแน่นอน เพราะปกติแสงจะเข้าผ่านไปยังจอประสาทตา เพื่อที่จะรับภาพจากรูม่านตานี้นะคะ ไม่ได้เข้าตรงตัวม่านตาตรงนี้ แต่เข้าที่รูม่านตานะ ซึ่งเป็นเลนส์ตาอยู่ข้างหลังนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือตอบคำถามนะ ว่าต้อเนื้อที่เข้ากระจกตาดำเนี่ยไม่ได้อันตรายเสมอไป ต้องดูว่าเข้าเป็นระยะไหน 1 2 3 ถ้าเข้าเป็นระยะที่ 3 อันนี้ก็ต้องผ่าตัดนะคะ สำหรับวันนี้หมอลาไปก่อนนะคะ